สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานบอสน้อย Ep สองครับ ป๊าด วังหันย่างมาจากพูนตั้งแต่ก่อนเพิ่นเปิดเปิดงานพี่น้อง พูน พูนละสุดโค้งสุดไฟพูนละ สะอ่อนคนครับ โอ้ ครับ ซอยนี่ก็สุดไปฮอดบ้านเจ้าภาพแล้วครับ รถก็สุดไปพุ่นละ อืม โอ้ใส่ความระมัดระวังเลยเด้อพี่น้องเอ้ย หลายอีหลี เรารถบ่ได้มาคนเดียวสองคนเนี่ยพี่น้อง รถมาแบบ นั่งกระบะมาหลังมาไหมครับ อื้อหือ ตอนนี้มือนี่หน้าที่ รอเล่รอเล่แล้วผมว่า บ่ห่วงหยังดอก ห่วงแต่ห้องน้ำ <laughs> ผมว่าห้องน้ำสำหรับ สิบก็ห้องนี่บ่บ่ทันคนเฮานะ ใส่ความระมัดระวังเด้อ จอดเต็มหมดครับสองข้างทาง ประมาณสองโลครับ พูนเวทียังวะอยู่ไกลๆพุ่นล่ะ <laughs> ไอ้ทางย่างเข้าในหมู่บ้านน่ะผมบ่ผมบ่ได้ย่างเข้าไปเลยเดะเพราะมัน มันซอกแซกซอกแซกมันไกลโพดเว้ยครับ เอา ส่งงานแบบบ่ต้องทายคนนะพี่น้องเอ้ย เป็นเจ้าของ งานกาชาด บ้านแก่ใต้บ่เนี่ย แม่ค้าก็บอกว่าที่ปิดร้านแล้วเด้อเสียเหี่ยวอยากมา แม่ค้าก็ยีฟ้าวไปเบิ่งหมอลำแล้ว อ้าวจอดเป็นสองฝั่งแล้วบัดนี้เนี่ย บ่ได้ บ่ได้ดีหัวลงไปข้างล่างแล้วพี่น้องมาดิ ใส่ความระมัดระวังหลายกว่าเก่าอีกครับดียังมีไฟลายทาง ตั้งแต่ก็ต้อง เพิ่มความระมัดระวังที่จริงไหนมีไฟ ว่าๆไปเตือนไว้ทั้งพูดอย่างน้อยก่อน ครับ เพื่อความปลอดภัยนะมันเพราะว่า ว่ารถทางมันตรงแล้วมันใช้ความเร็วสูงครับ แล้วบางทีก็เป็นช่วงทางโค้งพร้อมนะโอ้ตาย้าน ครับ โอ้หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย อันพี่น้องไทบ้านเฮาอัน บ่ได้เอารถออกมาเนี่ยจักก็เท่าใด อันมอไซค์มาเนี่ยก็จักว่าเท่าใด ว่าแต่ผู้ใดมาน่ะเตรียมเสื้อกันหนาวครับ เสื้อกันหนาวผู้ใดเบิ่งฮอดแจ้งเนี่ย สาดผ้าห่มหมอนครับถ้ามีเด็กน้อยเอามาสองผืนรถ ครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยพอผมลองทดสอบเบิ่งแล้ว เอาบ่อยู่ครับ นอกจากอีดังไฟ โอ้ย ครับ เอาล่ะ ถ่ายไปจักอีอัพได้บ่บุพี่น้องเอ้ย บ่ม ขึ้น อัพอันคลิปส่งงานบอสน้อยมาไหนนี่กัน สี่สิบนาทีครับ ว่าสิอัพได้ ว้ายผู้ใดโบกแล้วเลี้ยวเขานะมันเข้าบ่ได้ <laughs> ว่าซั่น คันเข้าได้หมู่เขาที่เข้าปากทางเลยเอา
หลายเติบอยู่นี่
บ่หลายจังได๋พอคุย
จอดไปทั่ว
โอ้โห
จอดทั่วที่ทั่วแดน
โอ้ มี คุมเอ้ย โอ้โห ร่องกลางเต็มแล้ววะ เนี่ยรถร่องกลางเลยไหม เอา อ๋อหรือว่างานอยู่นี่มันจอดทั้งซี่จะไหนดีเนี่ย
มีมาเรื่อยๆล่ะมีมา
อ๋อพี่น้องมึงดู อ๋อข้างไหนก็เพราะข้างไหนแล้วดิ ว่าไง เอาเบิ้งมองกลางเนี่ยเอา เบิ้งมองกลางเนี่ยมองที่ว่าบ่ บ่คิดว่าพี่น้องที่มาจอดเนี่ยเอา
เออ
ปะโต
โอ้ โอ้โหหลายเป็นหมื่นอ่ะ
โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย เอา อื้อหือป้า ผู้เฒ่าว่าป้า ได้ย่างไก่แล้วพี่น้องเอ้ย ป้าด
มาลองเตย เตย
งึดแต่ร่องกลางได้ไหม เต็มได้ไหม มันไม่ได้เป็นเลนไอ้อันนั้นเลยเพิ่นลงไปอีกเลยวะ
<laughs> มันว่าเป็นอย่างดอก
เอา
<laughs>
โอ้
โอ้ขี่ไป
งงอ่ะ งง คือจังร้านจอดรถเดี๋ยวเลี้ยวไปจังซี่ไหม นี่ไหม
คันนึงจอดได้ก็ต้องจอด
เออ
เหมือนกันเลยบัดนี้นะ
ว่าเอาเบิ่งคือจังร้านจอดรถเนี่ยเบิ่ง
มอไซค์
อ่า
มอไซค์ก็หลายไปยังก็
อ่า เอาอันเลนอันถนนที่ผมบอกว่าจักเป็นเข่ามากเลยนะ ที่ท้ายอันแรกนะพี่น้องมึง เต็มหมดแล้วมาเนี่ย โอ้ย สุดไปมอง หาวิธีอัพให้พี่น้องเบิ่งกัน สะอ่อน
อ่ารถหลายหลายหลาย ตัวที่ตัวเดียวนี่รีรถอ่ะ
ถ้ามือหลังเดี๋ยวคิดเอาแล้วถ้าจ้างหมอลำเอาสนามบอลนึงนั่นบ่ใส่พื้นที่ในการแสดงแล้ว
เนี่ย เออ
มองจอดรถเอาไว้จากประมาณอีกยี่สิบสนามบอล อีกสิบสนามบอลเออคันตั้ม ครบเบิ้ง โอ้เวลาเลยไปแล้วก็ปล่อยไปแล้วเอา
ดีป่ะ
โอ้โห โอ้โหกาชาตินาแก่โอ้ยแก่ใต้แก่ใต้ กาชาติแก่ใต้ บอลน้อยเห็นงานแล้วครับผม ขออนุญาตตรงนั้นไว้ทำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ ครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ